ไทยลีกทุกๆแมตช์ ASP แล้วความเป็นไกด์อ่ะมันแบบใช้ครูเอครูเอไงเสียงครูเอก็จะแบบเสียงแบบว่าผู้ชายผู้ชายหน่อย เราก็ต้องเสียงใหญ่ตามไกด์ไทยลีก <laughs> นี่ไง คนนี้ไง คือคนที่รักเรา เออ แบบถึงเธอจะทุกข์เธอจะทุกข์จะสุขจะเศร้าแค่ไหน แต่ว่า คนนี้คือคนที่แบบรักเรา ให้มองกลับมาตรงนี้ จะร้องไห้เลย จริงๆคือ ว่าไงวัยรุ่น เรียนเต้นมีความรู้สึกว่าอ๋อปวดหลัง <laughs> ปวดเอว เอวลั่นปัด <laughs> วงการปวดหลังเข้าแล้วออกยากนะพูดเลย งั้นถ้าเลือกได้ก็ไม่เข้าดีกว่า <laughs> แล้วเมื่อวานก่อนคุยกับพี่แก้วใน DM คุยเล่นๆอะไรเงี้ย พี่แก้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะขึ้นกรุงเทพไปต้นเดือนหน้า ไปกินชาบูกัน <laughs> นี่ก็บอก คือกินมา2รอบแล้ว ก็เลยอ๋อได้ เอาจริงๆมันได้นะ เพราะว่าชอบมันคือของโปรดของหนูเลยแบบ ไปกินทีไรเหนื่อยทุกทีอ่ะกินแล้วแบบกินแล้วอิ่มมาก แล้วก็เหนื่อย ชอบท่อนฮุกเพลงเสียงเชียร์มากเอ้ย จะบอกว่าเรา work from home กันนะคะ ในการอัด บอกได้ปะบอกได้ คือครูต้องการความฮึกเหิม ครูแบบว่าเดี๋ยวท่อนนี้เนี่ยเอาแบบไม่ใช่สไตล์การร้องเลยนะ เอาเป็นแบบเหมือนเชียร์แบบไทยลีกทุกๆแมตช์ ASP แล้วความเป็นไกด์อ่ะมันแบบใช้ครูเอครูเอไงเสียงครูเอก็จะแบบเสียงแบบว่าผู้ชายผู้ชายหน่อย เราก็ต้องเสียงใหญ่ตามไกด์ไทยลีก <laughs> เสียงแมนปะเป็นแบบไทยลีกอย่างเงี้ยโชคดีนะว่าแบบห้องเก็บเสียงไงถ้าแบบถ้าไม่เก็บเสียงนะ คนข้างๆก็ได้ลุกขึ้นเตะบอลแล้วจะเล่าความแบบงี่เง่าของตัวเอง <laughs> ช่วงแบบมันก็จะมีความอารมณ์แบบเด็กเด็กน้อยอะไรเงี้ย คือบายทำงานแบบตอนนี้ก็อาจจะเป็นอยู่ <laughs> คือทำงานเยอะมากเอาจริงๆเราทำงานกันประมาณ สมมติบูมบูมมา3 ปี3 ปีเราไม่เคยหยุดเลยเราแบบทำงานทุกวันจริงๆแบบเราไม่เคยหยุดเลยแบบหยุดมากที่สุดแบบนานที่เราแบบเห็นนะก็คือ2วันเว้ยทุกคน <laughs> ก็คือ2วันเป็น2วันที่แบบเอ้ยเราหยุดแบบว่างๆแล้วแบบไม่มีอะไรทำเลยคือแบบแค่2วันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นก็แบบมีแบบถ่ายพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยอะคือโมบายก็จะมีความเครียดเรื่องเริ่มแรกก็จะเป็นเดินสายใช่ไหมคะสักพักเริ่มมีพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยมันก็จะมีสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำอย่างเช่นแบบท่องสคริปต์โน่นนี่นั่นขายของการถ่ายโฆษณาการถ่ายภาพอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมันใหม่อะไรเงี้ยสบายไม่เท่าไหร่มันมาอีกแล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่แล้วความดื้อของตัวเองเนี่ยก็อาจจะมีงอแงบ้างเพราะว่าแบบเด็กด้วยเพราะว่าประมาณอายุ15เอง16อะไรเงี้ยก็กลางๆแบบเด็กๆอะไรเงี้ย แล้วแบบมีงานทุกวันก็งอแงว่าแบบไม่อยากทำแล้ว <laughs> เหนื่อยตื่นเช้าไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นนู่นนี่นั่นไม่เอาไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าทำไหมก็ทำอยู่นะเพราะว่า มันก็เป็นความฝันเราแล้วเราก็ต้องทำอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็จะมีแค่แบบได้บ่นๆว่าแบบมันเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบไม่เป็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็สนุกดีค่ะมัน ใช่ยุครุ่งเรืองของ BNK ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองดังด้วยนะแบบ คือไม่ได้มีความคิดว่าแบบดังเลยเราก็แค่ทำของเราไปเราก็ รู้ว่าแฟนคลับเรามีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีความคิดว่าแบบว่าเราดังในวงกว้างเลยนะแบบมีความคิดแค่ว่าเราก็มีแฟนคลับของเรานั่นแหละแบบเป็นเฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ยแบบไม่ได้มีแบบเดินไปที่ไหนก็แบบใครรู้จักตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยถ้าดังก็คงจะแบบดังแบบ ตัววงอะไรอย่างงี้ มองไปแล้วเราก็เป็นคนในวงการเหมือนกันแล้ว <laughs> เราก็ดูเป็นคนในวงการเหมือนกันเราก็ดูเป็นดาราเหมือนกันแล้วเนี่ยก็คือเหมือนย้อนกลับไปอะไรเงี้ยทีนี้พอโตขึ้นแล้วช่วงนี้ มันก็จะมีอะไรที่แบบถาโถมเข้ามาแบบครั้งแรกครั้งแรกก็คือคุกกี้ใช่ไหมก็จะมีแบบเหมาะไม่เหมาะบ้างหรือว่ามีการแบบสัมภาษณ์อันนี้ก็จะเป็นประเด็นแรกส่วนประเด็นที่สองเนี่ยช่วงแบบอันนี้ก็จะมีการแบบเหนื่อยนิดหน่อยอันนี้ไม่ได้แบบดราม่าในตัวเองนะขนาดนี้แค่แบบเหนื่อยนิดหน่อยแบบเป็นเด็กน้อยแบบบ่นๆว่าเอ้ยเหนื่อยจังเลยมีงานทุกวันเลยคือทำงานทุกวันนะไม่เป็นไรแต่ว่าไม่อยากตื่นเช้า <laughs> บอกไม่อยากตื่นเช้าเลยแบบทำงานอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบชอบขึ้น stage นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้มองมุมกว้างว่าแบบBNK แม่งดังขนาดนี้แล้วนะเป็นขนาดนี้นู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยเพิ่งจะมารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนที่ปัจจุบันแบบกลับไปดูเฮ้ยเราก็ popular อยู่เหมือนกันนะ <laughs> เราแบบเฮ้ยเป็น BNK เพิ่งจะมาว้าวว่าเอ้ย เป็น BNK เป็น BNK เหมือนตอนนั้นคือแค่ไม่ได้คิดว่าอู้เป็นใครอะไรเงี้ยเอ้ย <laughs> ไม่ได้คิดว่าฉันเป็นใคร <laughs> อะไร ก็แค่แบบว่าฉันทำงานแบบไปคิดอย่างเดียวเลยทำงานนู่นนี่นั่นแก้ไขจุดบกพร่อง blah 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 อะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบโอ้ popular จังเลยอะไรเงี้ยแต่พอแบบช่วงนี้ก็หยุดใช่ไหมก็เลยได้แบบกลับไปดูงานเก่าๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเฮ้ยเราเป็น BNK <laughs> ไม่ทันแล้ว <laughs> อุ๊ยฟินพูดทำไมเนี่ย <laughs> มันก็เลยทำให้แบบตอนนี้ก็เลยคิดว่าเราก็ดังเหมือนกันเนาะสมัยก่อนเราแบบดูมีงานเยอะดูแบบเป็นคนในวงการเนาะอะไรเงี้ยเหมือนตอนเด็กอะมันไม่ได้คิดเรื่องนั้นอะไรเงี้ยใช่ก็เลยโตมารู้สึกภูมิใจที่แบบโอ้เราเป็น BNK ว่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่โมรักแฟนคลับไหมคะไม่บอก <laughs> คือมันจะมีช่วงนึงที่แบบโมบายท้อ มากๆแล้วก็เห็น ไปอ่านแบบในแท็กอะไรเงี้ย ทุกคนให้กำลังใจ <laughs> ทุกคนแบบให้กำลังใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบพิเศษมากในชีวิตของเราเลยที่แบบมีคนรักเรามากขนาดนี้ก็เลย <laughs> ก็เลยรักอ่ะก็รักแหละเพราะว่าถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีโมบายในวันนี้เหมือนกันมันทำให้เราแบบ เฮ้ย นี่ไงคนนี้ไง คือคนที่รักเรา <laughs> แบบถึงเธอจะทุกข์เธอจะทุกข์จะสุขจะเศร้าแค่ไหนแต่ว่า คนนี้คือคนที่แบบรักเรา ให้มองกลับมาตรงนี้ จะร้องไห้เลย จริงๆ คือ แต่ว่ามีบ้างที่แบบ ทำไมแฟนคลับเยอะกับเราจังเลย <laughs> ก็มีบ้างเหมือนกันแบบทำไมไม่เหมือนนู่นนี่นั่นเลยอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างก็มีแบบเอ๊ะทำไมคนนี้ เป็นแบบนี้ ทำไมคนนี้ห่วงเราเกินไปทำไมคนนี้มันด้วยนี่เกินไปก็มีบ้างบางครั้งเขาก็ จะสอนเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบมีความคิดเป็นของตัวเองระดับหนึ่งเป็นคนค่อนข้างเชื่อในความคิดของตัวเองระดับหนึ่งก็เลยอาจจะมีการแบบทำไม เป็นอย่างนั้นชอบที่ฉันเป็นฉันไม่ได้เหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็มีบ้างแต่ว่าก็มองที่เจตนาของเขาว่าเขาก็รักเราแหละเขาก็เลยแบบทำอย่างนี้คือคนเราอ่ะแบบบอกรักกันอ่ะมันมีหลายแบบบางคนอาจจะรักเราแต่ว่าด่าเราบ่อยๆแต่ว่าจริงๆเขารักเราแบบเจตนาเขารักเราอะไรเงี้ยนี่ก็เสนอความรักของแต่ละคนมันแตกต่างกันอะไรเงี้ย อันไหนเยอะเกินก็อย่าไปสนใจใช่แล้ว ก็ทำเท่าที่เราทำได้นั่นแหละฉันมีความรู้สึกว่าฉันพูดประมาณ 2-3 ชั่วโมง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บายบายลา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  อยากข้ามไป เดือนหน้าเลย <laughs> บายบาย ฉันคิดว่ายุงกัดหน้าฉัน <laughs> ขอบคุณค่ะไว้เจอกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ